ได้โอกาสสำคัญนะครับที่จริงเราจะหามือแบบลักษณะนี้ก็ จริงก็ไม่ได้ยากเย็นอะไรนักหนา แต่บางทีก็มองผ่านไปผ่านมานะ
ใช่
แต่ตอนนี้พอดีวับขึ้นมาเฮ้ยโอ้โหน่าพูดถึงเว้ย
มือสวย
และหลายๆคนนะอยากมีมือแบบนี้
ค่ะ
เป็นอาชีพซึ่งแบบว่า เอ๊ะเหมือนจับเสือมือเปล่านะ
ใช่ค่ะ และมันก็มีจังหวะให้ด้วยนะ มันต้องมีจังหวะด้วยนะคนนี้ต้องมีจังหวะด้วย
เป็นมือแบบจับเสือมือเปล่าลงทุนก็ไม่ได้ลงทุนอะไรสักอะไรแต่ว่าทำเงินได้อ่ะ นะ
ก็ลงทุนเหมือนกันแต่ไม่มากใช้ความสามารถใช้ connection
นะฮะ
ค่ะแล้วก็จังหวะมันให้ด้วย
ครับ
นะคะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกัน
มือนี้นะฮะ ผมตั้งชื่อว่าเป็นมือนายหน้าหรือตัวกลางนี่นะฮะนี่นะฮะนายหน้าตัวกลางนี่นะฮะ
ค่ะ
โอ้โหคนนี้
ขายของออนไลน์ connection อะไรพวกนี้ได้หมดค่ะ
โอ้
marketing
เรียกว่าเงินเข้าแบบว่าชิวๆ
ใช่ค่ะ
นี่นะฮะดูนะ
แล้วเราจะรู้จังหวะว่าได้เมื่อไหร่
ครับ
นะคะ มาดูลายมือคนนี้
ดูครับว่าเป็นมือลักษณะแบบไหนครับ
ค่ะนะคะ เราจะดูเลยรู้เลยว่าฟ้าเปิดเมื่อไหร่
อืม
นะคะให้ดูมือนี้ นะคะนะคะเขากำหนดมาแล้วนะคะ
ครับ
คนนี้เนี่ยนะคะ เห็นไหมฮะ เป็นไงการวางแผนเนี้ยบ
เส้นใจแต่หางสอน
คนนี้ไม่ได้จบปริญญานะ การวางแผนเนี้ยบ
ครับครับ
ลีลาของเส้นแหลมเป็นปลายเข็มเป็นคนฉลาด
ครับ ครับ อืม
นะคะ แล้วก็เห็นไหมฮะ มีคนรู้จักเขา
อืม
เขาทำอะไรจะมีคนรู้จัก
อืม เส้น
ชีวิตเขาโดนกำหนดมาแล้วว่า
อืม
เองเอ้ย
ครับ
เนี่ยคนนี้นะคะเดี๋ยวเขาบอกให้เอามือเขาออกรายการได้นะคะ
ครับ
อายุ30ปี9เดือน
อืม
นะ30ปี9เดือน นะคะฉะนั้น คนเนี้ย เขาบอกว่าชีวิตคนคนนี้อาชีพที่เหมาะก็คืออาชีพ connection sales marketing ตัวกลาง
อืม
ขายของออนไลน์ก็ได้
มันสังเกตจากอะไรมีเส้นเสาอะไรเส้นนี่แหละฮะ
เส้นเสาหลายเส้นในมือซ้าย
อ๋อ อ๋อ
เส้นเสาหลายเส้นในมือซ้ายเส้นเสาในมือซ้ายหมายถึงการเดินทางการติดต่อ
อ๋อ อืม
หลายเส้นก็หมายถึง connection
ครับอืม
นะไปนู่นไปนี่กระโดดไปนู่นกระโดดมานี่
อืม
ต้องเป็นในลักษณะนี้
อ๋อ
นะคะ เองต้องทำเป็นตัวกลางเท่านั้นซื้อมาขายไป
อืม
connection แล้วจะรวย
ครับ
ทำเครื่องสำอางก็ได้สั่งโรงงานผลิต
ครับ
และเราเป็นผู้จัดจำหน่ายในมือขวาก็สวยเหมือนกันหมด
เออ เออ
นะคะ คนคนนี้นะคะเป็นคนที่ทำการค้า เห็นไหมพี่บอกว่าชีวิตคุณ นะคะที่ผ่านมา เขาบอกว่า จะหาเงินได้ตั้งแต่เห็นไหม
โอ
อายุประมาณ
้
18-19 เงินไม่เคยขาด
ตัว
แต่เส้นเสาทำไมถึงเรียกเส้นเสาเพราะอยู่ที่นิ้วกลาง
ครับ
เส้นเสามีหลายเส้นในมือซ้ายและเกิด
อืม
victory ฟั่มฟั่มหงายหงายหาเงินได้แล้วก็ใช้จากมือซ้ายเป็นงาน connection งาน marketing งานซื้อมาขายไป
อืม
ทำไปเถอะนะคะ
อืม
แต่ไม่สามารถทำให้ฐานะเปลี่ยนได้
อ่า
จนกระทั่งอายุ
อื
28 ที่ย้อนอดีตให้เขานะเขามาดูพี่ตอนอายุประมาณ30
ม
ปี 9 เดือนพี่ก็วัด
ครับ
อายุ38ฟ้าสั่งว่าให้ฐานะเปลี่ยน
อ๋อเส้นฐานะตรงนี้นะฮะอ่า
เส้นฐานะเปลี่ยนคือให้อยู่ในระดับที่ดีขึ้น
อ๋อ
และให้เองดวงดีไป10 ปี
โอ้ very good
เห็นไหมขึ้นไป10 ปีแต่ต้องทำงานหลายอย่าง connection ในเวลาเดียวกันและจะเป็นคนที่ได้รับความเชื่อถือมีหน้ามีตามีเครดิตเมื่ออายุ28เต็ม
อืม ครับ
แล้วส่วนที่ผ่านมา ค่าให้เป็นของแถมให้เอง แต่อายุ 28ที่อ่านนี้เขาหัวเราะก้ากเลย
อืม อืม
นะเขาบอกใช่เลยอาจารย์เมื่ออายุ28หนูดีขึ้น
อืม
เห็นไหมฮะเนี่ย แล้วตอนนี้เห็นไหมฮะมาถึงตรงนี้
อืม
เสาตรงนี้ย้ายละ
อืม
นะคำว่าย้ายไม่ใช่ย้ายเสาตรงนี้ขยาย
ครับ
เพราะเส้นเก่ายังอยู่เห็นไหมเส้นนี้มา
อ๋อ
คุณกำลังจะมีการปลูกบ้านหรือซื้อบ้านอีกหลังหนึ่งใช่ไหม ถ้าไม่ใช่ก็ต้องขยายบ้านเขาบอกกำลังจะซื้ออีกหลังหนึ่งโดยที่หลังเก่ามีอยู่แล้ว
เออ
เห็นไหมฮะ แล้วงานของคุณที่ทำ
อืม
ได้ผลแน่นอนถ้าไม่ดีกว่านี้มาเอาเงินคืน
อืม โอ้
จบ เห็นไหมดูมือขวาอ่ะ
อืม
สวยไหม
ครับคือมันต้องเป็นเส้นที่คมด้วยใช่ไหมฮะ
คมด้วยและจังหวะวิกตอรี่มาถึง
อืม ก็เรียกว่า
ฉะนั้นลายมือที่สวยเปรียบเหมือนถนนซุปเปอร์ไฮเวย์
อืม อืม
หนูขับรถไม่เป็น และหนูจึงไปถึงที่หมายได้เร็วไงก็ไม่เร็วเดินไปที
อืม <chuckles>
พอดีหนูขาด้วนอันก็คานไป แล้วแต่คุณเข้าใจใช่ไหม
เออ เออ ครับ
ฉะนั้นเมื่อดวงเปิดความสามารถอยู่ที่ไหน
อืม
นะความสามารถอยู่ที่ไหน คนที่จะประสบความสำเร็จต้องมองไอ้นี่เขาทำไงไอ้นั่นเขาทำไงไอ้นี่เขาทำไง
อืม อืม
เราก็ต้องมองหมดไอ้นี่เขาทำเขาได้ยังไงกำไรได้ยังไงเสียยังไง
อืม อื
นะเดี๋ยวนี้ได้ความรู้เยอะในเน็ต
ม ครับ
เยอะแยะมากมาย
ครับวันที่เท่าไหร่นะจันทร์เอ้ยไม่ใช่ศุกร์เสาร์อาทิตย์ ที่แฮปปี้แลนด์เนี่ย
ใช่ค่ะ
นะฮะมาดูได้
แล้วก็นะครับที่ราชบุรีนะคะวันที่ 20
ครับ อ่
20 21 22เดือนเนี้ยเดือนมิถุนายนนะคะ20
ครับ
21 22ที่ราชบุรี
22ครับ อืม
นะคะพิมพ์ว่าสำนักงานอาจารย์พัชนี
อืม
ขึ้นเลยอยู่ที่จอมบึงค่ะ
อืม
จอมบึงแล้วก็เข้ามานิดนึงจากจอมบึงวิ่งถนนที่จะไปพระจอมเกล้า
ครับ
ธนบุรีนะคะอยู่ติดถนนเลยห่างจากราชภัฏจอมบึงประมาณ3 กิโลติดถนนเลยเขาเรียกว่าถนนใหญ่ท่านที่อยู่นครปฐม
อืม อืม
นะคะ อยู่นครปฐมอยู่สุพรรณอยู่อะไรอ่ะเพชรบุรีอยู่ประจวบ
ครับ
อะไรเนี่ยแถบนั้นนะคะพุทธมณฑลเข้าได้ตรงนั้นเลย
อืม
นะคะ
ครับ
อ่ะเดี๋ยวมีลายมือต่อไปอีกนะคะ
ครับ
พบกันใหม่คลิปหน้านะคะหวังว่า ท่านผู้ชมคงจะได้ความรู้ไม่มากก็น้อยนะคะ
ครับ ครับ
ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขนะคะพบกันใหม่คลิปต่อๆไปสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ